สวัสดีค่ะ ชื่อเก๋นะคะ กัญชริษา นครศรีค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่บริษัทสายไฟฟ้าบางกอกเคเบิลนะคะ ดูแลทางด้านงานขายค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีบริษัทในเครือคือบางกอกโซลาร์พาวเวอร์ค่ะ เก๋ดูแลทั่วๆไปนะคะ ก็คือปีนี้เนี่ยบริษัทของเราเนี่ยจะต้องมีการขายไฟให้กับการไฟฟ้าต้องเสร็จภายในสิ้นปี เพราะฉะนั้นปีนี้ก็จะต้องมีงานหนักนิดนึงค่ะ ค่ะ ถ้าพูดถึงรถที่ชอบนะคะ เก๋ชอบรถสปอร์ตค่ะ สปอร์ตเนี่ยจะต้องเป็นสีแดงด้วยนะคะ ถ้าปกติแล้วเวลาในวันทำงานเนี่ย เก๋ก็จะใช้รถเวลไฟแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นวันที่ต้องการมีความเป็นส่วนตัว เก๋ก็จะใช้รถสปอร์ตค่ะ ค่ะ วันนี้เก๋ก็ขอแนะนำรถที่เก๋ใช้งานเป็นประจำนะคะ ก็คือ SLS AMG GT Final Edition นะคะ รถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ ในฝันของเก๋เลยล่ะค่ะ เป็นรถที่ใช้งานง่าย มีความดุดัน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีความเซ็กซี่ในตัวของมันเองนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเก๋ก็จะใช้ขับรถคันนี้ ถามว่าไปได้ทุกที่ไหมไปได้ทุกที่ค่ะนะคะ แล้วก็ รถคันนี้เนี่ยนอกจากดีไซน์ความดุดันของมันแล้ว หรือว่าเครื่องของมัน รถคันนี้นะคะมีเครื่องยนต์ V8 6.3 ลิตร 591 แรงม้านะคะ และก็สามารถทำความเร็วได้มากสูงสุดถึง 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ แค่ดูจากสมรรถนะของมันเนี่ย เราก็คิดว่ามันสุดยอดแล้วใช่ไหมคะ แต่นอกจากสมรรถนะที่เก๋ชอบแล้วเนี่ย เก๋ก็ยังคงชอบในตัวดีไซน์ของมัน ด้านนอกของมันที่ว่าเนียบแล้วเนี่ยนะคะ ด้านในเนี่ย interior ด้านในเนี่ยคือแบบว่าเนียบทุกตารางนิ้วเลยค่ะ มีความเซ็กซี่ ตัวรถดูมีความปราดเปรียวค่ะ ตรงนี้ที่ชอบมากๆเลยค่ะ